ท่ามกลางใจหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์รวมแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน นั่นก็คือ พระมหาเจดีย์วัดบ้านเขื่องคำ หรือชื่อเต็มว่า พระมหาเจดีย์พัดสิริบุญวสุชาดา มหามงคล อัฏฐาสีตินวมหาราชา สองพันห้าร้อยหก เป็นเจดีย์สีทองอารามสวยงาม ตั้งตระหง่าอยู่ภายในวัดบ้านเขื่องคำ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร องค์เจดีย์มีความสูงใหญ่โดดเด่นถึง ห้า ชั้น ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง และบุด้วยไม้ทั้งหลัง มีพระหินอ่อนองค์สีดำขนาดใหญ่ ที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เป็นแลนด์มาร์คที่รอให้สายมูได้มาสัมผัสความยิ่งใหญ่ รูปแบบเจดีย์ผสมผสานศิลปะ ระหว่างล้านช้างและรัตนโกสินทร์ให้ความรู้สึกสง่างาม และเปี่ยมพลังแห่งศรัทธา การก่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาของเจ้าอาวาสวัดบ้านเขื่องคำ ชาวบ้านและผู้มีจิตเป็นกุศล ที่ต้องการสร้างอนุสรณ์แห่งธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบทอดพระพุทธศาสนา พระมหาเจดีย์วัดบ้านเขื่องคำ ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความงดงามทางสถาปัตยกรรม แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวยโสธร ที่ส่องแสงแห่งธรรม ให้คงอยู่คู่แผ่นดินตลอดไป